สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับต้องบอกอย่างนี้ครับรถตู้คันนี้เจ้าของเดิมเขาจัดเต็มมาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่างและการตกแต่งข้างในแบบ VIP และมีอื่นๆอีกมากมายซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าเขาทำอะไรมาบ้างแต่ผมบอกเลยครับว่าน่าใช้สุดๆรถคันนี้คือ Toyota Majesty 2.8 Premium รถปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์ 90,000 ครับต้องบอกอย่างนี้ครับ Majesty ไม่มีนำเข้ามาแล้วเพราะว่าทำไมเพราะว่าตอนนั้นเขามีปัญหาเรื่อง 11 ที่นั่งนั่นเองใครได้ไปตอนนั้นถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าเป็นรถตู้ที่ให้เครื่องยนต์ดีเซลมาด้วยเดี๋ยวผมพามาชมดีกว่าว่าเขามีออปชั่นอะไรน่าใช้แค่ไหนและเจ้าของเดิมทำอะไรมาให้บ้างตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคามองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับมาดู Majesty คันนี้กันก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่ารูปลักษณ์ของ Majesty มันเป็นรถตู้ที่ดูแบบพรีเมียมดู luxury นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามา อย่างแรกเลยครับกล้องรอบคันนะครับ 360 Camera นะครับด้านหน้ากล้องจะอยู่บริเวณกระจังหน้าตรงนี้นะครับมีที่กระจกมองข้างและก็ด้านหลังให้มาพร้อมนะครับแล้วก็คันนี้เจ้าของเขาเปลี่ยนโช้คใส่ของ Head Drive มาให้ด้วยเปิดฝากระโปรงขึ้นมาให้ดูหัวโช้คดีกว่า นั่นไงอยู่นั่น นู่นนู่นนู่นเห็นไหมหัวโช้ค นะครับของ Head Drive นะครับปรับระดับได้นะ โอเคนะครับคุณผู้ชมมาดูเครื่องยนต์กันบ้างคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีรหัส 1GD ให้กำลังสูงถึง 163 แรงม้าพร้อมแรงบิด 420 นิวตันเมตรอันนี้เป็นสเปคโรงงานที่ยังไม่ได้ผ่านการ remap ถ้าอยากแรงกว่านี้สามารถนำไป remap ได้ด้วยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ผมบอกอย่างนี้ครับทนที่สุด แข็งแกร่งสุดๆพูดง่ายๆมันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Fortuner มันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Revo นะครับอันนี้มาอยู่ในรถตู้เพราะฉะนั้นท่องเที่ยวที่ไหนก็ไปได้หมดและที่สำคัญเครื่องตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องใช้งานได้เป็นล้านกิโลครับผม ในส่วนของโครงสร้างกันบ้างกันเลยดีกว่า คันนี้ครับต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับเพราะว่าน็อตไม่เคยแกะขันไขเลยนะครับฝากระโปรงด้านในด้วย นะครับอาคมๆทุกจุดนะครับแผงข้างไม่มีแกะนี่ ดูคาน ตัวหนังสือนะครับ L คมๆนะครับคานสวยๆดูเลยสวยๆไม่มีบิดเบี้ยวสีไม่เพี้ยนเลยนะครับตรงนี้ต้องมี mark R R คมๆนะครับ แผงข้างนะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คข้างในคมๆทุกจุดน็อตไม่มีแกะขันไขนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีไขฉนวนกั้นความร้อนนะครับสวยๆวิ่งมาเพียงหลักหมื่นกิโลด้านหน้าฝากระโปรงครับเลเบลมกนะครับ เลเบลน้ำยาแอร์อยู่ครบนะครับสภาพสวยมากๆนะครับคันนี้ แต่ที่เจ๋งกว่าคือเจ้าของเดิมเขาทำมาให้พร้อมสุดๆจริงๆนะ ถัดมาดูกันต่อที่ตัวล้อนะครับล้อจะเป็นล้อลาย two-tone นะครับเป็นล้อขอบ 17 สีหรือยางจะเป็น 23560 R17 แล้วก็ยางนะครับเป็นยางปลายปี 2023 ของโยโกฮาม่ายางใหม่ๆเผลอๆเนี่ยยางปลายปี 2023 มาใส่ในปี 2024 ด้วยซ้ำนะครับดอกเต็มทุกจุดนะครับและถัดมาคือกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะ มีไฟเลี้ยวด้วยและที่เจ๋งคือเขามีกล้องอยู่ด้านใต้กระจกนะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเรากดปลดล็อกนะครับกระจกก็จะกางออกให้เองถ้าเรากดล็อกนะครับ กระจกก็จะพับให้นะครับซึ่งมันมีระบบออโต้อยู่ข้างในนะหรือเราจะพับเป็น manual ด้วยการกดและปุ่มไฟฟ้าก็ได้เช่นกันนะแล้วถัดมานะครับด้ามจับประตูจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็เป็น keyless ด้วยสามารถล็อกและปลดล็อกนะครับได้เดี๋ยวผมล็อกให้ดูลงจากรถแตะเลยครับ เรียบร้อยรถล็อกนะครับ1ปิดมาถึงรถจะปลดล็อกนะครับเอามือไปจับ ดัง2ปิดคือปลดล็อกนะครับ และที่เจ๋งกว่านะครับประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งของเขาไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เปิดออกมาคุณดูนี่ <coughs> มีบันไดให้ก้าวขึ้นด้วยครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆนะครับไม่ต้องปีนแล้วทั้งที่ตรงนี้จริงๆมันไม่ได้สูงมากนะ เราก็ก้าวขึ้นได้นะครับแต่ว่ามีตรงเนี้ยทุ่นแรงได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเคเลย <coughs> แล้วก็ปิดง่ายๆนะครับ อุ้ยมีคนกำลังขึ้นครับ ประตูชนแล้วก็หยุดให้เองนะครับอันนี้จำลองสถานการณ์ให้ดูนะครับว่ามันมีระบบความปลอดภัยจากโตโยต้าให้มานะครับ ง่ายๆเลยนะ โอเคครับถัดมาไปดูท้ายรถกันครับทางด้านท้ายของ Majesty กันบ้างครับก่อนอื่นเลยผมต้องบอกอย่างนี้ครับ มันไม่ได้สูงมากนะครับ เทียบกับหัวผมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปเข้าห้างอะไรอย่างนี้เพราะว่ารถเราเนี่ยสูงกว่า Fortuner นิดเดียวนะเหมือนรถทั่วไปธรรมดานะครับไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับเทียบกับความสูงด้านบนนะครับและถ้าใครเป็นสายแบบเจ็ตสกีหรืออะไรอย่างนี้นะผมบอกงี้ครับ หางลากเรือตรงรุ่นของ Hook Master นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เลยไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งเพิ่มและสำคัญที่สุดเลยครับ ล้ออะไหล่ยังอยู่ครบนะครับมันไม่ได้รบกวนเรื่องของช่องล้ออะไหล่นะครับ มาดูออปชันอื่นๆกันต่อเลยนะครับปัดน้ำฝนด้านหลังไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ไฟท้ายเป็น LED นะครับไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้นะครับตรงกลางก็จะมีกล้องมองหลังด้วยเช่นกันการตกแต่งก็จะมีเส้นโครเมียมเดินนะครับ ฝาท้ายคันนี้นะครับก็เจ้าของเดิมนะครับไปทำเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ พร้อมสับเลยอ่ะทำมาครบทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ นี่ครับปุ่มปิดฝาท้ายก็มีอยู่บริเวณนี้นะครับทางด้านในนะครับการโดยสารนะครับก็จะเป็น2และก็2นั่งกันแบบพรีเมียมสบายๆนะครับรวมถึงว่าเจ้าเบาะแถว2เนี่ยสมมุติถ้าเราอยากจะเพิ่มพื้นที่เก็บของอะไรอย่างนี้นะเราสามารถดันขึ้นไปด้านหน้าได้นะครับ เราเลื่อนเจ้าเบาะตัวนี้ มาหลังให้สุดเลยแถว2จะได้เลื่อนมาได้สุดนะครับพอแถว2เลื่อนมาได้สุดพื้นที่ขาจะเหลือๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้นั่งเต็มลำเลื่อนมาให้สุดเลยก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ผมให้ดูนี่สภาพเขาปูพรมไว้นะนี่ผ้ายางนะแล้วก็มีด้านล่างอีกนะแล้วก็มีด้านล่างอันนี้คือพรมสภาพของรถที่แท้จริงสวยสุดๆนะครับคันนี้สวยสะอาดนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยดูรักรถแล้วก็ทำรถมาแบบจัดเต็มมากๆนะดูก็รู้แล้วนะครับชัดเจนมากๆนะฮะแล้วมาดูโครงสร้างกันดีกว่า น็อตฝาท้ายไม่มีแกะขันไขนะครับอาร์คคมตัวหนังสือคม อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ สวยๆอาร์คคมตัวหนังสือคม แล้วก็เดี๋ยวปิดฝาท้ายให้ดูนะครับฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้จริงๆ โอ้ยเพิ่งเห็นทะเบียน เลขสวยด้วย เลขสวยมากๆด้วยนะครับคันนี้ ถ้าว่ากันตามตรงเพิ่งออกไปนะเพิ่งออกหวยไป นะครับทะเบียนมงคลนะครับโอเคครับคุณผู้ชมถัดมาดูต่อภายในตัวรถครับภายใน Majesty นะครับที่นั่งมันกว้างขวางมากๆนี่ผมตัวใหญ่นะบางคนกังวลว่าทำไอ้ VIP ด้านหลังมานะเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ยังไม่เห็นหรอกกลัวว่าที่นั่งจะเล็กลงหรือเปล่านี่ผมนั่งให้ดูเลยครับ feeling เหมือนนั่งโซฟาขับรถสบายๆนะครับมาดูสภาพรถคันนี้กันเบาะหนังสภาพสวยงามมากๆนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับแล้วก็ที่เป็นที่ถกเถียงกันนะครับก็คือเบาะตัวนี้นะครับ ซึ่งตามหลักมันไม่ควรจะเป็นที่โดยสารอยู่แล้วเนาะผมแนะนำว่าเอาลงมาเป็นที่วางแก้วที่วางของยังดีกว่านะครับ โอเคครับถัดมานะครับคอนโซลนะครับอันนี้เป็นหนังนะครับตรงนี้เป็น soft นะครับสภาพสวยงามทุกจุดนะครับมีที่วางแก้วนะครับให้มาข้างหน้า1ด้านข้าง2ตรงกลาง3 4 5แล้วก็บริเวณเบาะตรงกลางเป็น7รวมทั้งหมด7แก้วนะครับกินกันให้จุกไปเลยนะครับมีเกียร์หน้ารถให้มานะครับ หน้าจอตรงกลางจาก Toyota นะครับซึ่งตัวนี้แสดงผลกล้องรอบคันด้วย Entertainment ต่างๆได้หมดเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้แอร์เป็นระบบออโต้นะครับและก็มีระบบ Nano E ก็คือระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์แบบที่รถตู้หรูๆแบบ Alphard Vellfire มี Majesty ให้มาแน่นอนนะครับเกียร์ออโต้นะครับสามารถ shift เป็น manual ได้เป็นเกียร์6 speed นะครับตรงนี้ก็มีที่วางของให้มานะครับไว้เก็บบัตรหรืออะไรต่างๆก็ไว้ตรงนี้ได้เลยเบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับเจ้าของเดิมนะครับติดกล้องจากศูนย์ Toyota นะครับกล้องหน้ารถอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะการติดกล้องจากศูนย์นะครับ1นะครับสายไฟไม่เกะกะบางคนไปซื้อมาเองนะครับเดินสายมานะครับมันระโยงระยางอันนี้สายไฟไม่เกะกะ2ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องการตัดต่อระบบไฟภายในตัวรถนะครับทำจากศูนย์มาสบายใจได้นะและนี่ครับกระจกแต่งหน้านะครับอันนี้พลาสติกยังไม่แกะเลยครับมีไฟแต่งหน้ามาให้พร้อมนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าตาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับก็ทางด้านซ้ายก็ปรับภายในหน้าปัดนั้นดูระบบต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับดูอัตราบริโภคน้ำมันนะครับเปิดปิด Blind Spot Monitoring เปิดปิด Park Sensor เปิดปิด RCTA นะครับซึ่งไอ้พวกนี้เปิดไว้เถอะเนาะคุณเพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับถัดมาทางด้านขวาก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับให้มาไฟหน้าคันนี้มีระบบออโต้ให้มาพร้อมนะครับเจ้าของเดิมเขายังทำนี่นะครับตัวเสียบสาย USB นะไว้บริเวณด้านข้างนี้นะครับง่ายๆเลยติดโทรศัพท์ไว้ตรงนี้เสียบ USB ตรงนี้ชาร์จไฟสบายๆนะครับไม่ต้องระยงระยางนะอันนี้หาสายสั้นๆมาใช้ก็เพียงพอนะครับและกระจกนะครับก็ยังเป็นออโต้ด้วยแล้วก็ปุ่มนะครับปุ่มพับกระจกนะที่ผมบอกว่ามีออโต้หรือว่าคุณจะพับเองเป็น manual โดยการกดปุ่มปรับไฟฟ้าก็ได้เช่นกันนะครับ feeling ดีแล้วก็สะอาดมากๆคันนี้ไม่มีการเจิมอะไรเลยนะครับถัดมาอยากรู้ใช่ไหมว่าด้านหลังเขาทำอะไรมาให้บ้างโฆษณาไว้เยอะเหลือเกินนะครับ และนี่คือเบาะแถว2ครับเปิดประตูไฟฟ้าขึ้นมาประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง2ฝั่ง ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะครับ1 2 9ผมวางกระเป๋าไว้ขออนุญาตครับ นี่ครับด้านหลังก็จะ feeling แบบพรีเมียมพรีเมียมเลยนั่งสบายๆนะครับ โอ้นอนสบายๆนะครับและที่สำคัญคือมีปุ่มนวดนวดสบายๆเดินทางไกลๆผมบอกเลยว่าคนนั่งฟินกว่าคนขับแน่นอนผมจะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆ Majesty เป็นรถที่ขับง่ายแต่คนนั่งฟินกว่าคนขับอันนี้การันตี 100% นะครับตัวเบาะก็จะมีปุ่มปรับไฟฟ้าให้มาด้วยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยหัวเบาะที่เป็นมิกกี้นะครับมันก็จะแบบ ล็อกคอเราไว้เนาะเพราะฉะนั้นเดินทางไกลๆไม่ต้องกลัวหัวพลิกนะบางคนบอกนอนตกหมอนใช่ไหมอันนี้ปัญหาจะหมดไปแล้วก็ตัวเบาะเป็น captain seat นะครับก็ยืนยันด้วยคนที่ ตัวใหญ่มากๆอย่างผมแล้วกันว่ามันนั่งได้นะอันนี้ก็นั่งให้ดูแล้วกันตอนนี้มันนวดผมอยู่นะฟินมากเลยนะครับ โอเคครับนี่ครับตรงนี้เจ้าของเดิมจัดมาให้แล้วนะครับ ก็มีที่วางของนะครับ ที่วางของนะครับ ที่วางแก้วนะครับ และก็มีจอ Android อยู่ตรงกลางนะครับโอ้เร็วมากนะครับ ทัชได้เร็วมากเลยนะเนี่ย ซึ่งจอ Android ตัวนี้นะครับโหลดแอปได้อะไรได้ Google Map ได้ YouTube ได้ทุกอย่างได้ Netflix ก็มีนะครับนี่โฆษณาเยอะไปปะเนี่ย ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคุณผู้ชม นี่มันลิงก์กับหน้าจอตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มีหน้าจอมาให้เสร็จสรรพพลาสติกยังไม่แกะเลยนะ และนี่ครับ รีโมทนะครับก็อยู่นี่มีมาให้ครบทุกอย่างนะครับ อ่ะ มาดูสภาพกันต่อ ตัวเบาะสภาพสวยงามมากๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ก็มีที่วางแก้วอยู่บริเวณนี้ด้วยนะ ปุ่มนวดนะครับผมบอกไปแล้วเนาะปุ่มปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีพวกที่ชาร์จ USB อ่ะเสร็จสับเลยนะอยู่ด้านข้างนะครับของเรานะครับพูดง่าย Majesty ให้มารอบคันนะครับและสำคัญเลยด้านหลังนะครับก็มีที่ปรับแอร์อยู่บริเวณตรงกลางนี้นะครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมจะบอกว่า มันมีระบบฟอกอากาศ nanoe ด้วยคือมีทั้งคันเลยและอากาศในรถจะบริสุทธิ์มากๆนะนั่งสบายมากๆสภาพสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ระบบต่างๆดีมากๆถัดมาถ้าอยากรู้ feeling การขับ เราจะไปทดลองขับกันตอนนี้เลยครับตามผมมาครับ มาครับไปทดลองขับเจ้า Majesty คันนี้ก่อนอื่นเลยผมให้ดูกล้อง นี่มีเส้นกะระยะให้พร้อมกล้องรอบคันด้วยนะครับ เดินหน้าครับ คือ Majesty มันเป็นรถตู้ที่ขับง่ายมากนะเพราะว่าเรานั่งอยู่หลังตัวล้อนะครับ ขับสบายแอร์เย็นนะครับทัศนวิสัยเนี่ยกว้างไกล นะเรามองกว้างแล้วก็อยู่สูงด้วยนะครับ มาออกถนนกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม ไปลองให้รู้เราจะได้ดู feeling ของ Head Drive ด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะอย่างที่รู้กันโช้คมันแพงมากนะครับปรับระดับได้30กว่าระดับนะครับ ไป blind spot ทำงานนะครับมีรถมาจากทางขวานะครับ ไปเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นคอสะพานนะครับก็ มาดู feeling ของ Head Drive กันเลย มา ฟังเสียง เฮ้ย โห บอกงี้บอก feeling ก่อน ทำไมมันนุ่มจังอะ มันนุ่มมากเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ยโช้คนุ่มมากแล้วก็หนึบด้วย อย่างว่านะราคามันแบบ แพงนะครับ Head Drive นะครับตัวนี้แพง นี่ คือมันไม่ได้คืนตัวเร็วเกินไปถ้ามันคืนตัวเร็วมันอาจจะกระด้างนะครับอันนี้มันกำลังดีนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาปรับไว้ยังไงนะครับแต่ผมว่า setup เนี้ยใช้ได้เลยนะ ลองพื้นผิวประมาณนี้ขรุขระเป็นไงบ้าง feeling ดีครับ feel ดีมากนะครับ ที่ความเร็วต่ำล่ะ โอ้ที่ความเร็วต่ำก็นุ่มมากนะเนี่ย ที่ความเร็วต่ำก็นุ่มนะครับ ไป ลองอัตราเร่งไหม รอแป๊บนึงนะครับ โอ้ฟินมากเลยอ่ะนี่คนขับนะเนี่ยต้องถามคนนั่งดีกว่าตากล้องเป็นไงบ้างนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ดีมากครับ ไม่กระด้าง
โอ้ตากล้องบอก feel ดีมากไม่กระด้างเลยนะครับ โอ้สุดยอดอ่ะแต่ผมก็รู้สึกได้แหละว่ามันนุ่มมากเนี่ย เราวิ่งความเร็วประมาณฮะนี่เราวิ่ง100แล้วเหรอ โอ้ feeling รถเหมือนยังไม่เร็วเลยนะครับคุณผู้ชม แต่เราเหยียบอยู่100แล้วนะ โอ้มันนุ่มมากเนาะมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เราแทบจะลืมความเร็วไปเลยนะ ใช้ได้โอ้อันตรายนะครับ มีคนมาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่เกาะกลาง ขึ้นสะพานนะครับ ด้วยร้อยนิดๆเฮ้ย ช่วงล่างดีมากครับคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าคันนี้ทำมาแบบ พร้อมมาก ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆ ของตัวรถการตกแต่งเอ่ยอะไรเอ่ยเจ้าของเดิมยังดูแลมาดีอีกนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจน่าจับจองสุดๆ มาผมสรุปท้ายคลิปดีกว่า ตามผมมาครับ สุดมากครับกับเจ้า Majesty คันนี้พร้อมสุดๆ เอาไปใช้ในครอบครัวเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าสุดยอดมากๆ บันไดนี่มีรองรับคุณหนูๆมาพร้อมเลยนะครับ และถ้าใครสนใจอยากทดลองขับเจ้า Toyota Majesty คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกและต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ หารถอะไรหรืออยากคุยกันคอมเมนต์มาได้วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ